ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะคริสตัลพาเลซขาดลอย ผ่านเข้ารอบ4ฟุตบอลคาราบาวคัพได้สำเร็จ การแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ 3 เมื่อคืนวันอังคารที่ 26 กันยายน 2566 คู่ที่น่าสนใจปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดรับการมาเยือนของอินทรีผงาดคริสตัลพาเลซ เปิดฉากครึ่งแรกมาถึงนาที 21 แมนยูขึ้นนำ1-0 จากจังหวะที่ดิโอโกดาโลเปิดบอลให้อเลฮานโดรกานาโชซัดด้วยขวาเข้าไป จากนั้นนาทีที่ 27 แมนยูหนีเป็น 2-0 เมื่อเมสันเมาเปิดลูกเตะมุมให้คาเซมิโรโมงเข้าไปอย่างสวยงาม ก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นต่อครึ่ง หลังนาทีที่ 55 แมนยูนำห่าง 3-0 จากจังหวะที่คาเซมิโรตักบอลเข้าเขตโทษให้อองโตนีมาซิยานแปบอลสวนตัวผู้รักษาประตูเข้าไป ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกัน เพิ่มไม่ได้จบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะคริสตัลพาเลซ 3-0